ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เอายกสูงมาให้อีกแล้ว
เกียร์ออโต้ลูกค้าถามหาเยอะวันนี้จัดให้เลยจ้ะ
และเป็น4ประตูด้วย
ถูกต้อง
อ่ะ คันนี้รถรุ่นอะไรจ๊ะ
D-Max นะคะ 2.5 HI-LANDER นะ ตัวท็อปตัว Z นะคะ
เปิดราคาขายให้หน่อยจ้า
530,000 บาท
530,000ประหยัดกว่าป้ายแดงไปเกือบครึ่ง
ใช่ คันนี้ปี2นะ
จ้ะ ออกรถกับเราใช้เงินดาวน์เพียงแค่
0 บาท
ที่สำคัญมีโปรส่วนลดให้
20,000 บาท
ลูกค้าก็เอาไปผ่อนถูกๆที่
9,800 บาทจ้า
เอาตั้งแต่ห้องเครื่องมา
ห้องเครื่องคันนี้ก็สวยๆเลยนะแผ่นเพจนะคะแบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนให้นะคะ ห้องเครื่องแน่นๆนะลูกค้าคันหน้าเดิมๆร่องแก้มเดิมๆนะคะตาไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็
ล้อแม็ก
จ้ะ
ติดรถมานะคะ แล้วก็มีครอบเบรก Brembo กระจกปรับข้างเป็นโครเมียม มีไฟเลี้ยวด้ามจับเป็นโครเมียม คันนี้ใหม่200,000มีหน้าจอเชื่อมสัมผัสบลูทูธได้นะคะ กุญแจรีโมทกระจกไฟฟ้าหมดเลย นี่
ข้างในนะคะ กว้างๆนะเบาะเบอะนะคะแล้วยังแบบว่าสะอาดอยู่เลยนะนี่ตรงนี้นะคะ มีที่พักแขนด้วย เม็ดอาคมชาร์จ
ตัวรถเดิมๆ body เดิมๆนะจ๊ะ คันนี้เป็นตัว Z ด้วยใครที่สนใจนะคะ เบอร์โทรลิงก์ไลน์นะคะ เดี๋ยวให้พี่วายฝากช่องทางจ้า
เบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดไว้ให้ด้านล่างนะคะ กดแสดงเพิ่มเติมเลือกทักเลือกโทรมาได้เลยนะคะ
ต่างจังหวัดทำสัญญาถึงที่
สำหรับพี่ทุกบ้าน
รับรถแน่นอน